โลภะ โทสะ โมหะ สามสิ่งนี้ทำให้คนที่มีความปราดเปรื่อง ครบเครื่องเรื่องประสบการณ์ อาจจะต้องพังพินาศและไม่สามารถคว้าชัยชนะความสำเร็จมาได้ เช่นเรื่องราวที่เกิดขึ้นตามประวัติศาสตร์และวรรณกรรมมากมาย ชี้เห็นว่าสิ่งนี้มักเกิดขึ้น ในสมัยยุคสามก๊กเมื่อราวๆ 1,800 ปีที่แล้ว จักรพรรดิเล่าปี่ทรงกรีธาทัพไปที่ใด ทัพน้อยทัพใหญ่ของฝ่ายอริจะต้องพังทลาย สลายไปด้วยกำลังอันเกรียงไกรความสามารถทางการวางแผนกลยุทธ์ต่างๆและความฮึกเหิมของกองทัพจักรพรรดิเล่าปี่เคลื่อนพลบุกลงใต้จากเสฉวนมุ่งหน้าสู่กังตังผ่านที่เมืองใดเมืองนั้นเป็นอันพินาศชนะศึกกว่า10 ครั้งไม่รู้จักคำว่าแพ้ มาบัดนี้ซุนกวนแห่งกังตังง่ออ๋องมีความเกรงกลัวต่อจักรพรรดิเล่าปี่เป็นยิ่งนักเพราะว่านอกจากกองทัพอันเกรียงไกรแล้วจักรพรรดิเล่าปี่เองก็มีความพิโรธที่น้องชายทั้งสองคนที่เป็นน้องร่วมสาบานอย่างกวนอูและเตียวหุยเป็นดั่งแก้วตาดวงใจของจักรพรรดิเล่าปี่นั้นจะต้องกลจนเสียชีวิตลาโลกแบบไม่สมัครใจด้วยน้ำมือของซุนกวนซุนกวนจึงกลายเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของจักรพรรดิเล่าปี่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซุนกวนจึงได้ทำการปรึกษาหารือกับบรรดานายทหารและได้ตกลงใจมอบดาบอาญาสิทธิ์แต่งตั้งให้ลกซุนเป็นแม่ทัพปกครองทหารทั้งปวงของฝ่ายง่อเพื่อเผชิญหน้าต่อสู้รักษาดินแดนให้กับฝ่ายง่อกกกังตัง เมื่อพิจารณาจากกำลังพลของจักรพรรดิเล่าปี่ตั้งกองทัพเรียงรายตั้งแต่ตำบลจูเต๋งไปถึงตำบลฉวนเขายาวมากเป็นค่ายถึง40ค่ายมีความยิ่งใหญ่เกรียงไกรใครมองจากที่สูงหรือที่ราบเป็นอันต้องมีความสะพรึงกลัวต่อแสนยานุภาพกองทัพจักรพรรดิเล่าปี่แห่งเสฉวนจกกกลกซุนซึ่งเป็นแม่ทัพอายุน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับฮันตงจิวท่ายและบรรดานายทหารทั้งหลายที่เคยผ่านสมรภูมิมากับซุนเซ็กและซุนกวนอย่างยาวนานมีความสามารถเป็นอัจฉริยะคนหนึ่งหากแต่ว่าเนื่องด้วยในยุคนั้นระบบอาวุโสเป็นสิ่งที่ หลายคนยึดมั่นจึงยังขาดความไว้วางใจมองเกมไม่ขาดไม่เหมือนกับกำเจกและซุนกวนที่ไว้วางใจให้ลกซุนนั้นได้เป็นแม่ทัพใหญ่ปกครองทหารเพื่อต่อสู้ป้องกันอริอันน่าเกรงกลัวอย่างเล่าปี่เมื่อลกซุนไปถึงที่หน้าด่านสิ่งแรกที่ทำก็คือการสั่งการให้แม่ทัพนายกองผู้บังคับหน่วยทั้งหลายห้ามทหารเคลื่อนพลเคลื่อนทัพให้รักษาที่มั่นเชิงเทินและด่านต่างๆอย่างมั่นคงนายทหารชั้นผู้ใหญ่หลายคนที่เป็นลูกน้องของลกซุนในกองทัพเฉพาะกิจครานั้นต้องทำตามคำสั่งแม้ว่าใจจะไม่เชื่อมั่นเชื่อถือ ในสิ่งที่ลกซุนวางแผนและสั่งการออกมาจนกระทั่งกองทัพของจักรพรรดิเล่าปี่เคลื่อนพลมาที่หน้าด่านเล่าปี่ถามม้าเลี้ยงว่าใครเป็นแม่ทัพใหญ่ของฝ่ายง่อกกม้าเลี้ยงซึ่งเป็นที่ปรึกษาได้กราบทูลไปยังจักรพรรดิเล่าปี่ว่าพระองค์ผู้ที่เป็นแม่ทัพใหญ่แห่งฝ่ายง่อนั้นชื่อว่าลกซุนเป็นแม่ทัพคนรุ่นใหม่ไฟแรงมีความสามารถคนคนนี้เป็นคนวางแผนให้ท่านกวนอูถูกจับและเกงจิ๋วต้องแตกเล่าปี่ได้ยินเช่นนั้นเลือดขึ้นหน้าอาการโมโหโทโสเกิดขึ้นอย่างทันทีบอกเจ้าคนนี้เองที่เป็นคนทำให้น้องทั้งสองของเราต้องลาโลกไปแบบนี้ให้อภัยไม่ได้ ว่าแล้วจักรพรรดิเล่าปี่กัดกรามอย่างรุนแรงด้วยความโทโสกำลังโทโสสั่งให้กองทัพทั้งหลายบุกไปข้างหน้าบทขยี้กองทัพของฝ่ายง่ออย่าได้รอช้าม้าเลี้ยงเห็นจักรพรรดิเล่าปี่สั่งการด้วยความโทโสโมโหเป็นอย่างมากยิ่งนักเช่นนั้นจึงได้รีบแจ้งเตือนไปยังจักรพรรดิเล่าปี่ว่าพระองค์อย่าได้ดูดายความสามารถและความคิดการวางแผนการรบของลกซุนเพราะลกซุนนั้นมีความสามารถทัดเทียมกับจิวยี่ในอดีตเลยทีเดียวห้ามประมาทเป็นอันขาดนะพระองค์จักรพรรดิเล่าปี่ได้ยินสิ่งที่ม้าเลี้ยงที่ปรึกษาได้กราบทูลเช่นนั้นก็บอกว่าท่านม้าเลี้ยงท่านอย่าได้คิดมากไปเลยเราทำศึกมานานปราบมาทั่วสารทิศกับเด็กเมื่อวานซืนปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเช่นนี้ไม่ต้องกังวลจะปราบให้ราบเป็นหน้ากลองเลยทีเดียวหลังจากนั้นเล่าปี่ก็ไม่รอช้าสั่งให้ทหารบุกไปจัดการท้ารบพร้อมที่จะบดขยี้กองทัพของลกซุนแม่ทัพใหญ่แห่งง่อกกกังตัง ว่ากันว่ากองทัพของจักรพรรดิเล่าปี่นั้นเมื่อตั้งเรียงรายกันอยู่ยาวไปถึง700ลี้สร้างความขั้นครามให้กับจิวท่ายและฮันตงผู้ซึ่งอยู่หน้าด่านตรงนั้นเป็นมากมายลกซุนกำชับไว้แล้วว่าให้จิวท่ายและฮันตงนั้นห้ามเคลื่อนพลให้ตั้งมั่นเฝ้าสังเกตการพฤติกรรมของฝ่ายศัตรูซึ่งเมื่อฮันตงหนึ่งในแม่ทัพของฝ่ายโง่สังเกตเห็นการเคลื่อนพลของจักรพรรดิเล่าปี่มาอย่างเกรียงไกร700ลี้จึงรีบแจ้งไปยังแม่ทัพใหญ่ลกซุนให้ทราบว่ามาบัดนี้จักรพรรดิเล่าปี่ได้ทำการเคลื่อนพลมาแล้วนั่นคือสิ่งที่ฮันตงส่งคนไปรายงานต่อแม่ทัพใหญ่ลกซุนลกซุนมีใจกังวลเป็นยิ่งนักเหตุผลก็เพราะว่าทหารทั้งหลายแม่ทัพนายกองผู้บังคับหน่วยนั้นไม่ค่อยที่จะเชื่อถือตนเท่าไหร่ดังนั้นลกซุนจึงกังวลว่าบรรดาทหารแม่ทัพนายกองจะทำการเคลื่อนทัพไปปะทะกับเล่าปี่ตามหลักการเดิมๆแต่มิใช่เป็นการคิดนอกตำราอย่างลกซุนลกซุนจึงรีบกระโดดขึ้นมาไปตรวจตราปรากฏว่าตามหาฮันตงอยู่สักพักก็เห็นว่าฮันตงอยู่บนยอดเขากำลังสังเกตการดูการเคลื่อนพลของกองทัพฝ่ายจกอันมีจักรพรรดิเล่าปี่คุมทัพมาเองมองไปสุดลูกหูลูกตา700ลี้เห็นกองทัพของฝ่ายเล่าปี่ มาอย่างเหลือคณานับน่าสะพรึงเป็นอย่างยิ่งฮันตงชี้ให้ลกซุนเห็นว่าตรงใจกลางกองทัพนั้นเห็นฉัตรเหลืองหรือไม่ฉัตรเหลืองนั้นภายใต้ฉัตรเหลืองก็คือจักรพรรดิเล่าปี่ฮันตงเลือดลมสูบฉีดจิตใจเต้นระรัวด้วยความตื่นเต้นหันไปถามลกซุนว่าท่านลกซุนข้าฮันตงจะขออนุญาตไปจับเป็นเจ้าเล่าปี่มาให้ท่านท่านจะอนุญาตหรือไม่ ลกซุนหันไปมองที่ฮันตงแล้วค่อยๆพยายามอธิบายให้ฮันตงเข้าใจถึงแผนถึงยุทธการถึงกลยุทธ์ว่าท่านฮันตงข้าขออธิบายอะไรบางอย่างให้ท่านได้ฟังก่อนเล่าปี่นั้นกรีธาทัพมาที่ใดก็ได้รับศึกอยู่เสมอนับตั้งแต่เคลื่อนพลเคลื่อนทัพออกจากเสฉวนมาจนกระทั่งถึงพื้นที่ณเป็นปัจจุบันกองทัพของจักรพรรดิเล่าปี่นั้นก็สามารถที่จะกำชัยชนะมาได้10 กว่าครั้งแล้วท่านลองคิดดูว่าคนที่เอาชนะคนอื่นมาได้ตลอดจะได้ใจแค่ไหนจิตใจความมุ่งมั่นและความมั่นใจในตัวเองของเล่าปี่นั้นถึงขีดสุดมีความฮึกเหิมเป็นยิ่งนักคนที่มีจิตใจฮึกเหิมนั้นย่อมง่ายต่อการได้รับชัยชนะดังนั้นเราไม่ควรให้ข้าศึกใช้สิ่งนี้เป็นความได้เปรียบเราจะต้องตั้งมั่นอยู่ในพื้นที่สูงข่มแบบนี้ใช้ชัยภูมิพื้นที่ที่ตั้งของกองทัพให้ได้เปรียบเสียก่อนการตัดสินใจออกไปปะทะด้วยมีแต่จะแพ้กับแพ้ไม่เป็นผลดีเป็นความเสียเปรียบดังนั้นสิ่งเดียวที่เราจะทำได้คือไปกลับสองข้างข้างหนึ่งคือสร้างขวัญกำลังใจให้กับทหารฝ่ายเราอีกข้างหนึ่งพยายามชะลอและลดความมั่นใจในตัวเองของฝ่ายศัตรูดังนั้นข้าขอให้พวกเราทุกคนช่วยกันตั้งมั่นอยู่ในค่ายอย่าเพิ่งออกทำการรบให้เชื่อใจข้าว่าข้ามีแผนอยู่แล้วรักษาที่มั่นห้ามออกรบแม้ว่าทหารฝ่ายศัตรูจะมาท้ารบจะพูดอะไรที่ไม่เข้าหูสั่งให้ทหารอุดหูให้หมดอย่าไปฟังสิ่งที่ศัตรูพูดมาแล้วหลังจากนั้นข้าลกซุนมีแผนมีกลศึกมีอุบายที่จะเอาชนะกองทัพของเล่าปี่อยู่แล้วไม่ต้องกังวลใจไปฮันตงได้ยินในสิ่งที่ลกซุนพูดเช่นนั้นก็รับคำแต่ในใจคัดค้านอย่างถึงที่สุดแต่แน่นอนว่าทหารทั้งหลายนั้นก็เกรงกลัวดาบอาญาสิทธิ์ก็มิกล้าที่จะเอากระพวนไปผูกคอแมวยอมเชื่อในสิ่งที่ลกซุนได้กล่าวอย่างไม่อิดออดหลังจากนั้นกองทัพของจักรพรรดิเล่าปี่อันเกรียงไกรถึง700ลี้เคลื่อนพลมาถึงหน้าค่ายหน้าด่านของฝ่ายเมืองง่อจักรพรรดิเล่าปี่สั่งให้แม่ทัพนายกองไปบอกทหารให้ตะโกนร้องด่าด่าด้วยถ้อยคำที่หยาบคายด่าด้วยวิธีการต่างๆเพื่อเป็นการกระตุ้นและยั่วยุให้ทหารฝ่ายเมืองง่อนั้นจะต้องออกมารบด้วยแต่ลกซุนได้สั่งไว้แล้วให้ทหารอุดหูอย่าไปฟังตั้งมั่นคอยสังเกตการพฤติกรรมของกองทัพฝ่ายเล่าปี่เอาไว้อย่างเสมอดังนั้นทหารฝ่ายเมืองง่อจึงไม่ได้มีแม้แต่คนเดียวที่จะออกไปทำการสู้รบกับกองทัพของเล่าปี่เพียงแต่ทำการตั้งมั่นอยู่พื้นที่สูงข่มก็เพียงเท่านั้น เวลาก็ผ่านไปล่วงเลยยาวนานหลายวันจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นฤดูกาลเล่าปี่ตั้งทัพตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิอากาศพอใช้ได้มีความชุ่มชื้นยาวไปถึงฤดูร้อนอากาศร้อนอบอ้าวฝ่ายของทหารเมืองง่อก็ไม่ออกมารบแม้แต่คนเดียวทำให้ที่ปรึกษาทัพอย่างมาเลี้ยงเข้าไปทำการพูดคุยและหารือกับจักรพรรดิเล่าปี่มาเลี้ยงกราบทูลไปยังจักรพรรดิเล่าปี่ว่ามาบัดนี้ทหารฝ่ายศัตรูนั้นเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆเป็นยิ่งนักแม่ทัพใหญ่ลกซุนของฝ่ายนั้นเป็นคนที่ใจเย็นมีแผนมีอุบายที่ล้ำลึกล้ำเลิศเป็นยิ่งนักเขาเห็นว่าพวกเรายกกองทัพมาจากเสฉวนเดินทัพมาอย่างเหน็ดเหนื่อยผ่านมาหลายสิบสงครามเห็นว่าเรามีจิตใจฮึกเหิมอยากจะทำการรบด้วยก็ไม่ยอมออกมารบนี่ก็ผ่านจากฤดูใบไม้ผลิเข้าสู่ฤดูร้อนอากาศร้อนอบอ้าวทหารเริ่มหมดขวัญกำลังใจเพราะรอนานยิ่งยาวนานกำลังใจทหารก็ยิ่งลดความร้อนอบอ้าวเข้ามาทำให้เกิดอาการไม่สบายใจไม่สบายกายขอพระองค์ทรงมีพระวินิจฉัยด้วยว่าจะทำอย่างไรกับเรื่องนี้จักรพรรดิเล่าปี่ฟังในสิ่งที่ม้าเลี้ยงพูดก็บอกว่าท่านม้าเลี้ยงท่านอย่าได้คิดเกินเลยไปการที่ลกซุนนั้นไม่ยกกองทัพออกมาก็คงมิใช่แผนมิใช่อุบายแต่อย่างใดหากแต่ว่าพวกนั้นก็คงจะขี้ขลาดตาขาวกลัวความเกรียงไกรของกองทัพข้านั่นคงเป็นเหตุผลนายทหารทั้งหลายก็มิมีใครที่จะกล้าขัดต่อความคิดของจักรพรรดิเล่าปี่ที่บอกมาแบบนั้นหลังจากนั้นความเงียบ dead air ก็เกิดขึ้นแต่ก็มีนายทหารอีกคนหนึ่งได้กราบทูลไปยังเล่าปี่ถึงสถานการณ์ที่ทหารทั้งหลายในกองทัพ700ลี้นั้นได้ประสบพบเจอนั่นก็คือปองสิบนายทหารที่ชื่อปองสิบนั้นได้ทำการกราบทูลไปยังจักรพรรดิเล่าปี่ว่ามาบัดนี้ได้ย่างเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนแล้วทหารทั้งหลายร้อนอบอ้าวอากาศก็ไม่ดีกองทัพนั้นเริ่มที่จะเหนื่อยล้าเพราะความร้อนอบอ้าวนั้นน้ำท่าต่างๆก็อยู่ห่างไกลจากกองทัพทำให้ทหารนั้นไม่มีน้ำกินเท่าไหร่เลยพระองค์จักรพรรดิเล่าปี่ทรงฟังแล้วก็ครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งจึงได้บอกไปยังนายทหารทั้งหลายในที่ประชุมแห่งนั้นว่าเอาละก็ในเมื่อทหารนั้นมีความร้อนหิวน้ำแหล่งน้ำก็อยู่ไกลถ้าอย่างนั้นข้าขอสั่งให้กองทัพของพวกท่านค่อยๆย้ายไปอยู่ตามแนวลำธารบริเวณนั้นมีป่ารกทึบก็คงจะช่วยทำให้คลายร้อนไปบ้าง รอให้ผ่านฤดูร้อนไปก่อนไปถึงฤดูใหม่ๆร่วงเราจะกรีธาทัพไปทำศึกกับพวกเมืองง่ออีกคราม้าเลี้ยงได้ยินเช่นนั้นก็เกิดอาการกังวลใจเป็นยิ่งนักเพราะว่าจุดที่ทำการวางกองทัพอยู่ตรงนั้นเป็นจุดที่มีความได้เปรียบแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่สูงคมแต่ก็อยู่ในดินแดนที่เหมือนเอามือไปค้ำคอฝ่ายศัตรูเอาไว้ก็เกรงว่าถ้าทำการเคลื่อนพลเคลื่อนทัพไปอยู่ในป่ารกทึบตามแนวลำธารแม้ว่าจะมีความสดชื่นชุ่มชื้นจากต้นไม้ต่างๆแต่ถ้าข้าศึกกรีธาทัพยกมา จะทำอย่างไรกันดีล่ะพระองค์เล่าปี่ได้ยินในสิ่งที่ม้าเลี้ยงทั้งคิดทั้งพูดก็ได้ตรัสไปยังม้าเลี้ยงว่าท่านม้าเลี้ยงท่านไม่ต้องมีความกังวลใจไปกับศึกนี้ข้าจะให้นายทหารงอปั้นนำทหาร 10,000 ตั้งมั่นอยู่ในที่ราบในบริเวณเดิมๆชัยภูมิใกล้กับเมืองง่อและข้าจะให้ทหารทำการดักซุ่มอยู่ตามสุมทุมพุ่มไม้สัก 8,000 ข้าเชื่อว่าลกซุนแม้ว่าจะเป็นคนขี้ขลาดแต่คงไม่ใช่เป็นคนไม่มีความคิดมากนักเมื่อลกซุนเห็นเราทำการย้ายพลก็คงจะถือโอกาสตีตลบหลังเราตีสวนย้อนกลับมาข้าจะสั่งให้งอปั้นนั้นแซงทำเป็นแพ้เพื่อล่อลวงให้ศัตรูเข้ามาในพื้นที่สังหารแล้วเราก็จะตีตลบหลังมันจัดการตัดทางกลับจับตัวเจ้าลกซุนจับเป็นมาให้สะใจได้อย่างแน่นอนนายทหารฝ่ายบุญฝ่ายบูนั้นทำงานมากับจักรพรรดิเล่าปี่อย่างยาวนานก็เชื่อมั่นในความสามารถและความคิดของจักรพรรดิเล่าปี่ว่าคงจะเหนือกว่าความคิดของลกซุนเป็นยิ่งนักจึงได้ต่างแซ่ซ้องยกย่องตะโกนอย่างดังกึกก้องว่าพระองค์มีแผนการมีอุบายที่ล้ำเลิศเป็นยิ่งนัก พอจักรพรรดิเล่าปี่นั้นได้ แถลงนโยบายทางการศึกแล้วบรรดาลิ่วล้อนายทหารผู้ขับหน่วยทั้งหลายอวยเล่าปี่จนตัวลอยแต่ว่าที่ปรึกษาใหญ่อย่างม้าเลี้ยงนั้นมีความวิตกกังวลเป็นยิ่งนักเพราะว่าแผนการนี้ก็ใช่ว่าจะไร้รอยรั่วแผนการนี้ยังมีอันตรายอยู่ภายใต้ความสวยงาม ม้าเลี้ยงจึงได้กราบทูลไปยังจักรพรรดิเล่าปี่ว่าพระองค์แผนการของท่านนั้นล้ำเลิศเป็นยิ่งนักหากแต่ว่าข้าอยากจะเสนอไอเดียว่าให้ท่านสมุหานายกขงเบ้งได้ช่วยตรวจแผนตรวจการวางตำแหน่งค่ายว่าจะมีปัญหามีรอยรั่วอะไรหรือไม่มีความเสี่ยงใดๆหรือไม่จักรพรรดิเล่าปี่พูดสวนไปยังมาเลี้ยงว่าท่านมาเลี้ยงข้าเล่าปี่นั้นก็ทำศึกมามากพอสมควรเข้าใจและแตกฉานพิชัยสงครามด้วยการปฏิบัติและการอ่านเล่าเหตุไฉนกันเล่าจะต้องให้ข้าไปถามความเห็นจากท่านสมุหานายกขงเบ้งอีกมาเลี้ยงรู้และเข้าใจถึงอีโก้ของเล่าปี่หากแต่ว่ามาเลี้ยงเองก็มองเห็นว่ามันยังมีอันตรายมีความเสี่ยงอยู่ในแผนจึงได้พยายามหว่านล้อมและ convince เกลี้ยกล่อมให้เล่าปี่นั้นยอมให้ท่านอาจารย์ขงเบ้งได้ทำการตรวจแผนมาเลี้ยงจึงได้กราบทูลไปว่าพระองค์แผนของพระองค์นั้นล้ำเลิศเป็นยิ่งนักหากแต่ว่านับตั้งแต่โบราณก็มีคำกล่าวว่าสองหัวย่อมดีกว่าหัวเดียวถ้าคิดคนเดียวก็อาจจะพลาดพลั้งถ้าฟังความเห็นผู้อื่นเพิ่มเติมก็อาจจะได้ไอเดียอะไรบางอย่างเล่าปี่บอกว่าเอาละถ้างั้นก็โอเคให้ท่านม้าเลี้ยงนั้นไปทำการเขียนแผนผังการวางค่ายดังที่เป็นจริงตามนี้เรารีบเดินทางไปหาท่านอาจารย์ขงเบ้งให้ท่านอาจารย์ขงเบ้งให้ความเห็นกับการวางตำแหน่งวางค่ายในลักษณะนี้ก็แล้วกันนี่คือการรอมชอมของเล่าปี่นะครับว่าเล่าปี่เองก็อาจจะไม่เหมือนกับอ้วนเสี้ยวนะฮะไม่เหมือนกับโจโฉแต่ว่าเขาก็แม้ว่าจะมีอีโก้แต่ก็ยอมที่จะ เชื่อนะครับลูกน้องบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นศิลปะนะฮะในการให้เกียรติกันและกันนะครับทำให้ลูกน้องนั้นยังรู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญอยู่แต่ผมเชื่อว่าในใจของเล่าปี่นั้นเล่าปี่ไม่อยากให้ขงเบ้งตรวจแล้วครับมั่นใจในตัวเองเสียเต็มประดาแต่ก็เอาละม้าเลี้ยงก็รีบควบม้าเพื่อนำแผนผังนี้ไปให้ท่านอาจารย์ขงเบ้งรีบให้ความเห็นมาครับอย่างไรก็ตามการเคลื่อนพลของเล่าปี่ตามแนวป่ารกทึบและตามแนวลำธารนั้นก็ไม่พ้นสายตาของทหารสเกาแมวมองกองสอดแนมของกองทัพลกซุนลกซุนได้ทราบข่าวของกองสอดแนมสเกาแมวมองที่มารายงานต่อลกซุนฮันตงและจิวท่ายว่ามาบัดนี้จักรพรรดิเล่าปี่ได้ทำการเคลื่อนพลเคลื่อนทัพไปวางตามแนวลำธารขอท่านแม่ทัพลกซุนช่วยตัดสินใจการดำเนินการต่อไปด้วยเถิดเอาละครับท่านผู้ชมครับมาจึงถึงตอนนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่ใกล้ถึงจุดพีคพอสมควรนะครับของวรรณกรรมสามก๊กนับตั้งแต่วรรณกรรมสามก๊กเริ่มมาก็เป็นเรื่องราวที่ท่านหลอกวั่นจงนะครับได้รังสรรค์ให้เล่าปี่นั้นเป็นตัวเดินเรื่องนะครับแต่มาบัดนี้ครับตัวเดินเรื่องกำลังจะมีเรื่องมีราวหรือไม่อย่างไรผมว่าท่านผู้ชมก็ต้องมาติดตามการวิเคราะห์กลยุทธ์สามก๊กกับรายการ Samkok Podcast กับผมอาจารย์มิกซ์ต่อไปใน EP ต่อไปจะเป็น EP ที่เป็นไฮไลท์ EP 1 เลยทีเดียวครับของวรรณกรรมสามก๊กผมจะวิเคราะห์อย่างละเอียดละออท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วก็ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะท่านผู้ชมที่ได้กรุณานะครับส่ง Super Thanks มาให้กำลังใจผมด้วยนะครับขอบคุณน้ำจิตน้ำใจเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวแล้วครับท่านคือผู้สนับสนุนอย่างทำให้ผมเนี่ยมีความประทับใจเป็นอย่างมากขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรายการสามก๊กพอดแคสต์ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่แห่งหนตำบลใดท่านจะดูนะฮะจะฟังที่ไหนอย่างไรผมปลาบปลื้มขอบคุณท่านจริงๆขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจียนขอบคุณสวัสดีครับ